สวัสดีเหล่าสาวกเดอะค็อปทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในข่าวประจำวันที่ 9 พฤษภาคม วันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวคราวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าตัวสำคัญของทีม ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลเรานั้นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันแล้วนะครับทั้งอยากให้เก็บโมซาลาห์ไว้กับทีมต่อ และบางกลุ่มก็อยากจะให้ขายเขาออกจากทีม หลังจากผลงานของเขาเริ่มตกในซีซั่นนี้ และฟอร์มการเล่นก็ดรอปลงไปแถมในช่วงที่ผ่านมาก็เหมือนจะมีปัญหาความสัมพันธ์กับเจอร์เก้นคล็อปป์กุนซือของทีมด้วยกับเรื่องนี้ครับล่าสุดอดัมบ็อกดานอดีตนายทวารของทีมหงแดงเราก็ได้ออกมาแนะให้สโมสรควรจะปล่อยโมซาลาห์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังสัญญาของเจ้าตัวเหลือกับสโมสรอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นและการทำแบบนี้นะครับก็น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมของสโมสรด้วยโดยอดัมบ็อกดานนะครับได้ให้ความเห็นกับเรื่องของโมซาลาห์ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นนักเตะที่น่าทึ่งที่สามารถสร้างช่วงเวลามหัศจรรย์เกิดขึ้นได้หลายต่อหลายครั้งแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ฉลาดที่สุดหากว่าลิเวอร์พูลจะขายเขาออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้เขาเหลือสัญญากับสโมสรอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นเรื่องนี้คุณอย่าลืมเด็ดขาดจากที่ผมเห็นเขาในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมามันดูเหมือนว่าเขาจะต่อสัญญาใหม่กับทีมนะแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังกับเรื่องนี้หรือเปล่าอย่างเคสของเวอร์กิลฟานไดเราได้ยินเขาพูดถึงว่าเขามีความสุขมากกับสโมสรมากแค่ไหนและเขาต้องการอยู่ที่นี่ต่อกับทีมและเพื่อช่วยสร้างทีมกับกุนซือคนใหม่แต่ในเรื่องเดียวกันนี้เราไม่เคยได้ยินจากปากของโมซาลาห์ออกมาพูดบ้างเลย เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาร์เนสลอตว่าที่กุนซือใหม่ของทีมกันนะครับที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่เตรียมอำลาทีมแล้วหลังจบซีซั่นนี้กับเหตุผลที่ว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงเลือกกุนซือชาวดัชคนนี้แทนที่จะเป็นรูเบน อาโมริมกุนซือหนุ่มไฟแรงแห่งสปอร์ติ้งลิสบอนที่กระแสแรงมากครับในช่วงก่อนว่าจะได้เข้ามาคุมบังเหียนในถิ่นแอนฟิลด์อย่างไรก็ตามครับคำตอบของเรื่องนี้ทางนิวโจนส์นักข่าวสายหงแดงของเว็บไซต์ goal.com นะครับก็ได้ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่อาร์เนสลอตมาแรงแซงทุกโค้งและก็ได้เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลไว้อย่างน่าสนใจว่ากับเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นก่อนที่อาร์เนสลอตจะได้ก้าวเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลแทนเจอร์เก้นคล็อปทั้งสองสโมสรสามารถตกลงกันได้รวมถึงการตกลงกันเป็นการส่วนตัวกับอาร์เนสลอตด้วยเช่นกันลิเวอร์พูลเริ่มต้นกระบวนการนี้ตั้งแต่เจอร์เก้นคล็อปประกาศวางมือหรือบางทีอาจจะเป็นก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำพวกเขาเริ่มต้นเรื่องนี้กันแบบไม่เปิดเผยให้สื่อได้ทราบทีมงานภายในของสโมสรหาข้อมูลกับคนที่จะเข้ามาแทนคล็อปดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงมีข่าวเชื่อมโยงกับรูเบน อาโมริมเพราะว่าเขาเนี่ยทำคะแนนได้ดีมากๆเพราะผลงานของเขากับสปอร์ติ้งลิสบอนก็ช่างยอดเยี่ยมเหลือเกินอย่างไรก็ตามจากกระแสข่าวที่ออกมาเกี่ยวกับรูเบน อาโมริมนั้นมันไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริงเลยแม้แต่น้อยที่มันควรจะเป็นแล้วผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่เคยพูดคุยอะไรกับอาโมริมมากมายขนาดนั้นด้วย และอาจจะรวมถึงกุนซือที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างพวกโรเบโต เดแชบี้ แกรี่ โอนิล หรือว่าจะเป็นอูไน เอเมรี่ก็ตาม แต่กับเคสของอาร์เนสลอตค่อนข้างจะแตกต่างจากกุนซือที่ว่าไปนะ เพราะอาร์เนสลอตประสบความสำเร็จมาแล้วกับ 2 สโมสร และถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ลีกฮอลแลนด์ แต่การคุมทีมของเขาน่ะคือเขาไม่ได้ทุ่มเงินเสริมทัพอะไรมากมาย เรื่องค่าเหนื่อยที่ให้นักเตะก็ไม่ได้เยอะ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันช่างยอดเยี่ยมแถมมีสไตล์การคุมทีมที่โดดเด่นและชัดเจนทำให้เขากลายเป็นกุนซือที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลนั่นเอง ยังอยู่กับเรื่องราวของอาร์เนสลอตว่าที่กุนซือใหม่ของทีมนะครับดูล่าสุดก็มีอีกเสียงการันตีกับฝีมือการคุมทีมของกุนซือวัย 45 ปีรายนี้ จากทางวิมคิฟอดีตกองหน้าตัวเก่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่ระบุว่าฝีไม้ลายมือของอาร์เนสลอตนั้นยอดเยี่ยมกว่าเอริกเทนฮากอดีตกุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่ตอนนี้ย้ายมาคุมทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะอีกครับดังนั้นเขาจึงมั่นใจว่าอาร์เนสลอตจะไปได้สวยในการคุมทีมลิเวอร์พูลและจะไม่ล้มเหลวเหมือนที่เอริกเทนฮากกำลังเผชิญบนเวทีพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนโดยวิมคิฟนะครับได้ให้ความเห็นกับเรื่องนี้ว่าทุกคนที่นี่ตื่นเต้นกับข่าวที่ว่าอาร์เนสลอตกำลังจะได้ย้ายไปคุมทีมลิเวอร์พูลซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะสมมากๆมันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรที่จะมีการเปรียบเทียบกันระหว่างตัวเขากับเอริกเทนฮากที่ประสบความสำเร็จอย่างมากตอนอยู่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและก็ย้ายไปคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ทว่าในตอนนี้เหมือนทุกอย่างจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาวาดฝันแต่กับในรายของอาร์เนสลอตแล้วผมคิดว่าเขาเก่งกว่าเอริกเทนฮากซะอีกนะเขาช่วยให้นักเตะทุกคนดึงประสิทธิภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ มันก็มีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วมากมายนะถ้าคุณได้ติดตามเขาจริงๆ และนี่ก็คือจุดเด่นของเขาที่สุดในเรื่องการดึงความสามารถนักเตะแต่ละคนออกมาได้อย่างเต็มที่ นักเตะที่เก่งอยู่แล้วก็เก่งได้มากกว่าเดิม อย่างนักเตะธรรมดาก็อัปเกรดตัวเองขึ้นมาได้อีกขั้นอย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งนี่แหละคือคุณสมบัติเด่นของเขาที่คุณไม่สามารถหาได้จากกุนซือทั่วไป และสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้อยู่ในตัวของเอริกเทนฮากด้วย มันต้องเป็นกุนซือที่มีความพิเศษเท่านั้น ซึ่งความสามารถแบบนี้ผมคิดว่ามันก็คล้ายกับเจอร์เก้นคล็อปเลยทีเดียวนะ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของกัปตันทีมอย่างเวอร์กิลฟานไดกันบ้าง หลังจากที่ตอนนี้เจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นครับ และก็อยู่ในเครื่องหมายคำถามว่าเมื่อไหร่ทีมจะจัดการต่อสัญญากับกองหลังคนสำคัญรายนี้สักทีถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะออกมายืนยันไม่นานมานี้นะครับว่าพร้อมจะอยู่ช่วยทีมต่อไปในซีซั่นหน้า พร้อมกับกุนซือของทีมคนใหม่อย่างอาร์เนสลอตก็ตามทว่าล่าสุดครับฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อฟุตบอลชื่อดังซึ่งอยู่ระดับ tier 4ได้ออกมารายงานแล้วว่าลิเวอร์พูลเตรียมเรียกเวอร์กิลฟานไดเข้ามาเจรจาเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่หลังจบซีซั่นนี้แล้วครับโดยมีการระบุว่าตอนนี้ได้มีการเริ่มต้นคุยกับตัวแทนของกัปตันทีมรายนี้ไปบ้างแล้วด้วยเช่นกันครับทั้งนี้กับตัวสัญญาใหม่นี้นะครับด้วยการที่เวอร์กิลฟานไดอายุ 32 ปีแล้วก็ดูคาดหมายว่าจะเป็นสัญญายาว 2 ปีด้วยกันนะครับพร้อมกับออปชั่นขยายอีก 1 ปีครับ ข่าวต่อมาครับกับเรื่องราวของดาร์วิน นูนเยสกันบ้างนะครับที่ตอนนี้กลายเป็นกองหน้าเจ้าปัญหาของทีมไปซะแล้ว และก็ตกเป็นข่าวว่าเตรียมย้ายออกจากทีมตลาดรอบซัมเมอร์นี้ด้วยครับโดยมีบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากสเปนตกเป็นข่าวเชื่อมโยงด้วย และล่าสุดครับสื่อสเปนอย่างมุนโดเตโปดิโวก็ได้ออกมาจุดกระแสข่าวนี้ให้โหมลุกขึ้นไปอีกเมื่อมีการระบุว่าดาร์วิน นูนเยสก็มีความฝันที่จะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในซีซั่นหน้าเช่นกัน หากว่าโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้กองหน้าตัวเก่งของทีมเจ้าบุญทุ่มย้ายออกจากทีม ซึ่งกับเรื่องนี้ครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ไม่น้อยเช่นกัน เพราะว่าตัวเลวันดอฟสกี้เองก็มีข่าวลือออกมาตลอดเช่นกันว่าเตรียมอำลาทีมบาร์ซ่าแล้ว รายงานเพิ่มเติมก็ยังเสริมอีกนะครับว่าดาร์วิน นูนเยสประสบปัญหาและก็เป็นเรื่องยากที่เขาจะปรับตัวให้เข้ากับชีวิตที่เมืองลิเวอร์พูลได้อย่างเต็มที่ และเป็นที่เชื่อกันว่าฮอร์เก้ เมนเดสเอเย่นคนดังของเจ้าตัวก็ได้เสนอตัวดาร์วิน นูนเยสให้บาร์ซ่าไปแล้วด้วยครับ และตัวนักเตะเองก็มีความกระตือรือร้นอย่างมากที่จะย้ายไปเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งใหม่อีกครั้งกับบาร์เซโลนาด้วย ข่าวต่อมาครับมากันที่เรื่องของเตียโก อาคันทารากองกลางตัวเก่าวัย 33 ปีชาวสเปนของทีมกันบ้างนะครับ ที่ตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าเจ้าตัวเตรียมอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบซีซั่นนี้เมื่อสัญญาหมดลงครับ และสโมสรก็ไม่ได้มอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจ้าตัวด้วย ด้วยกับเรื่องของเตียโก้นะครับก็ต้องรับสภาพจริงๆแหละเนื่องจากว่าตัวเขาก็ได้เล่นไปแค่1เกมเท่านั้นครับตลอดซีซั่นนี้ให้กับทีม และถึงแม้เจ้าตัวจะเป็นนักเตะขวัญใจของเหล่าเดอะค็อปแบบเราๆคนหนึ่งนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องคิดเยอะที่สโมสรไม่ต่อสัญญากับเจ้าตัว เพราะด้วยเรื่องของอายุกับอาการบาดเจ็บที่ก็ไม่รู้ว่าจะหายขาดหรือเปล่าด้วย ต่อไปแล้วปีหน้าจะได้ลงสนามกี่เกมกันครับ และที่สำคัญนะครับด้วยค่าจ้างมหาศาลของกองกลางรายนี้ ก็จะทำให้ทีมนะมีพื้นที่ว่างสำหรับการลงทุนครั้งใหม่ในตำแหน่งของเจ้าตัวด้วย และแม้ว่าสโมสรจะไม่ได้รับค่าตัวใดๆจากการจ่ายไปกว่า 20 ล้านปอนด์สำหรับการซื้อตัวเตียโก อาคันทาร่ามาร่วมทีมเมื่อช่วง 4 ปีก่อน แต่ทีมก็ประหยัดค่าเหนื่อยไปได้กว่า 10 ล้านปอนด์ต่อปีเลยนะครับ รายงานต่อมาครับมากันที่ดีลการตามล่าตัวกอนซาโล อิกนาซิโอที่ล่าสุดนะครับตอนนี้มีรายงานจากทางคอร์ดออฟไซด์ได้เผยว่าลิเวอร์พูลเตรียมทุ่มข้อเสนอ 52 ล้านยูโร ซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาของเจ้าตัวนะครับให้กับ Sporting Lisbon เพื่อคว้าตัวกองหลังรายนี้มาร่วมทีมโดยลิเวอร์พูลมองว่าอิกนาซิโอนะเป็นกองหลังที่ตรงสเปคของทีมที่ถนัดเท้าซ้าย และด้วยเรื่องของอายุแค่ 22 ปีก็เหมาะสมอย่างมากครับที่จะเข้ามาดูดวิชาของเวอร์กิล ฟานไดที่ก็เริ่มใกล้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพแล้ว รวมไปถึงการที่เจอเอลมาติดอีกหนึ่งกองหลังก็เตรียมอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้ด้วยนั่นเองครับ